สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูมัจฉาเหลืองนะครับ อันนี้เป็นมัจฉาเหลืองตัวใบแข็งนะครับ ตัวใบแข็งจะออกดอกช่วงหน้าฝนนะครับ สิงหากันยาจะออกดอกช่วงนี้นะครับ ช่อดอกก็จะ ยาวหน่อยนะครับ ยาว แต่ว่าดอกห่าง เกสรข้างในก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ กลีบข้างนอกก็จะเป็นสีเหลืองอ่อน เหลืองเหลืองอมส้มนะครับ ปีที่แล้วก็เคยทำวิดีโอไว้ให้ชมแล้วนะครับ ปีที่แล้วน่าจะออกมาสักสามช่อเนาะ ปีนี้ออกมาห้าช่อครับ ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะ เขาจะเรียกมัจฉาเหลืองเอื้องคำนะครับ มัจฉาเหลืองเอื้องคำ ผมก็จะปลูกใส่กระเช้าพลาสติกนะครับ ก่อนนี้ก็อยู่มานานแล้วนะ หลายปีแล้วนะครับ สามสี่ ปีแล้วแหละ วัสดุปลูกก็ใส่แค่กาบมะพร้าวนะครับ มัจฉานี่คือถ้าลำเก่าๆที่ไม่มีใบนี่ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องตัดออกนะครับ เขาสามารถให้ดอกได้ ที่ยังอวบๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องตัดออกนะครับ สามารถให้ดอกได้ เขาจะออกทั้งหมดเลยครับ อันเก่าอันแกะอันเดิม ที่เคยมีตาดอกเนี่ย เขาจะออกทั้งหมดเลย กลิ่นไม่หอมนะครับ ถ้าดมใกล้ๆก็อาจจะหอมอ่อนๆ แต่ว่าถ้าอยู่ไกลๆจะไม่ได้กลิ่นนะครับ สังเกตให้จับดูใบนะครับ ใบเขาจะแข็งกว่า ใบเขาจะแข็งกว่าตัวมัจฉาธรรมดานะครับ มัจฉากริมเบิร์ดก็จะใบอ่อน มัจฉาเหลืองพม่าก็จะใบอ่อน แต่ถ้าเป็นตัวใบแข็งใบจะหนาเป็นพิเศษเลยคุณผู้ชม ต้นจะไม่ยาวนะครับ ต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ยี่สิบห้า เซนประมาณนี้นะครับ หนึ่งฟุตก็ไม่น่าจะถึงนะครับ หรือถ้าต้นอุดมสมบูรณ์ก็น่าจะยาวกว่านี้ได้นะ มัจฉาเหลืองนะครับ วันนี้พามาชมมัจฉาเหลือง แขวนกล้วยไม้ให้มันได้แสงแดดบ้างนะครับ ให้ได้แสงเยอะๆเนาะ หลายท่านเอาไว้ในที่ร่มเกิน หน่อที่ออกมาใหม่มันจะไม่โตนะครับ ใบเขาจะเล็กแล้วก็ลำเขาก็จะเล็กด้วย ให้ได้แสงนะครับ แสงก็สำคัญนะครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นพุ่มแล้วนะ อันนี้คือหน่อใหม่นะครับ หน่อใหม่ก็ยังจะไม่ออกดอกปีนี้ จะออกดอกปีหน้า ก็จะเริ่มร่วงแล้วแหละคุณผู้ชม เพราะว่าโดนน้ำฝนด้วยนะครับ อย่าง กิ่งนี้ก็คือออกมาจากตอที่มันหักแล้วด้วย เป็นตอเก่าแล้วนะครับ นี่ก็จะออกหมดเลย อันนี้ออกไปแล้ว อันนี้ก็ออกไปแล้ว อันนี้ก็ออกไปแล้ว เขายังมีน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ ไม่ต้องตัดออกแล้วครับ มันจะอาจจะดูไม่สวยแต่ว่า เขายังมีน้ำเลี้ยงอยู่ เอาไว้คอยช่วยเลี้ยงต้นใหม่นะครับ หน่อใหม่เนาะ จะได้อวบอวบอ้วนๆ กระถางก็ควรที่จะให้โปร่งหน่อยนะครับ รากเขาจะได้ระบายอากาศได้ดี มัจฉาเหลืองใบแข็งนะครับ มัจฉาเหลืองใบแข็ง ปุ๋ยผมก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ สูตรเสมอเนาะ แล้วก็จะมีตัวกลางสูงบ้าง พ่นสลับกันไปอาทิตย์ละครั้ง พวกนี้เขาจะไม่แยกนะครับ ถ้ายิ่งกอใหญ่ยิ่งเป็นไม้ที่มีอายุเยอะแล้วก็ ราคาจะสูง เขาจะไม่นิยมแยกนะครับ ยิ่งเป็นไม้กอใหญ่ๆแล้วโอ้โห ยิ่งหายากครับ ไม่ค่อยมี สะสมไว้นะครับคุณผู้ชม สะสมไว้ อย่างละชิ้นสองชิ้นเนาะ อย่างละชนิดสองชนิดที่มันไม่ซ้ำกัน จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นลูกผสมนะครับ อันนั้นก็ดอกสวยดอกใหญ่ด้วย ส่วนมากไม้ลูกผสมเขาจะเป็นไม้ที่พัฒนามาแล้วคุณผู้ชม เขาจะคัดฟอร์มต้นฟอร์มดอกเนาะ มันก็จะดูสวย แต่อันนี้จะเป็นพันธุ์แท้นะครับ พันธุ์ธรรมชาติ ก็จะสวยแบบ ธรรมชาติสร้างมา ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับคุณผู้ชม มีวิดีโอสวยๆผมก็จะอัพลงให้ดูตลอดนะครับ กดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์สีม่วงนะครับ แล้วก็กดตรงกระดิ่งได้เลย วิดีโอจะลงอยู่บ่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะห่างหายไปนิดนึง เพราะว่าไม่ค่อยมี กล้วยไม้อะไรออกดอกเนาะ วิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีความสุขกับการปลูกกล้วยไม้ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ